ตอนที่สอง อุปัฏฐากพระอาจารย์ หลังจากตาปะขาวได้รักษาวิริยังหายจากอัมพาตแล้ว ท่านก็จากไปอย่างไร้ร่องรอย วิริยังได้สัญญากับตาปะขาวว่าจะอุทิศชีวิตช่วยงานพระศาสนาและสอนสมาธิแก่ชาวโลกจนสิ้นใจ แม้อุปสรรคจะหนักหนาสาหัสสักเพียงใดก็ไม่หวั่น มีจิตใจมุ่งมั่น ไม่ย่อท้อต่อปัญหาได้ศึกษาวิชาความรู้อยู่ปรนนิบัติรับใช้อย่างทุ่มเทชีวิตจิตใจถึง สิบสอง ปีกับท่านพระอาจารย์กงมาจิรปุญโญและท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต โดยไม่มีความเคร่งเครียดรังเกียจเลยจนแตกฉานเรื่องสมาธิฌานญาณและวิปัสสนา
ความมุ่งมั่นของหลวงพ่อวิริยัง เริ่มด้วยการพิสถานในการครั้ง เป็นกำลังใจให้ดำเนินเป็นต้นมา ความตั้งสัจจะอธิษฐานนั้นมันใหญ่หนา ผูกพันมาฟังสนิทในจิตใจ ปฏิบัติธรรมกรรมฐานกับอาจารย์ไส ก็ต้องได้อาจารย์ดีเดียวเชี่ยวชาญจริง หลวงปู่กงมาหลวงปู่มั่นท่านเลิศประเสริฐยิ่ง ได้พึ่งพิงศึกษามหาศาลศึกษาหาความรู้ต้องต่อสู้ทุกวันวานความเชี่ยวชาญด้านจิตนิมิตหมาย จึงต้องหาความรู้จากอาจารย์ทุกแบบอย่างแยบคายน้อมถวายอุปถากมากนักทุกประการล้างบาปบีบนวดทุก สถานแล้วไม้สีฟันเทกระโทนปูที่นอนทุกขั้นตอนคอยรับใช้ต้มน้ำร้อนทำน้ำอุ่นเพื่ออาบฉัน จิต ผูกพันรู้บริการถวาย เราไม่ได้เคร่งเครียดรังเกียจเลย ทำด้วยความเต็มใจจริงๆไม่นิ่งเฉยเรานั้นเคยทุกข์ยากมากกว่านี้ แต่ต้องการพัฒนาสมาธิ จึงได้มีศรัทธาอย่างกล้าหาญสู้ลำบากยากนักเพื่ออนาคตการแม้จะนานสักเท่าไรก็ไม่ว่า สิบสองปีที่อุปถาก กันมา ไม่โรยราเช้าค่ำทำถวายด้วยกายใจ พระอาจารย์มีเมตตาป้อนวิชา เรานั้นใส่น้อมรับฉลาดเอาเก็บเล็กผสมน้อยทั้งหลายหายโง่เขลา ได้รับเอามากมายสบายใจ เต็มภาคภูมิที่พระอาจารย์ท่านมอบให้เราจึงได้กลับมาเป็นอาจารย์สอนสมาธิแก่ชนทุกสถานความชำนาญเกิดในแท้แก่ตนสายประสบการณ์เหล่านั้นหรือก็ยิ่งใหญ่ ได้ชัดแจ้งแห่งสมาธิวิปัสสนา หก สิบปีได้สั่งสอนทุกตอนนา นั่นแหละนาชี้ทางออกบอกหนทางแล